วัดหินแท่นลำภาชีค่ะ นี่จะพาไปลอดใต้โบสถ์กันนะคะ วันนี้เขาจะมี
อ๋อเขามาทอดกฐินก็เลยพามา
ช่วงนี้คนมาเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะคะ บางคนเขามาทอดกฐินแล้วก็ เลยมาทำบุญกันนะคะ เขาจะมีพิธีลอดใต้โบสถ์ด้วยนะคะ นี่จะเป็นวัดหินแท่นลำภาชี เป็นวัดสีขาวของจังหวัดกาญจนบุรีที่ตอนนี้คนกำลังนิยมมาเที่ยวกันนะคะ สวยงามอยู่นะคะ ก็ จะพาไปลอดใต้โบสถ์กันนะคะ เขาจะมีลอดใต้โบสถ์เนาะ นี่ค่ะ ลอดใต้โบสถ์
มาอยู่ข้างจริงๆ รู้สึกว่าเขาลังเล ตาย ปิดกระเป๋า
อยู่ใต้โบสถ์นะ
มาที่ไหน อยากไป
นี่ค่ะจะเป็นโบสถ์ที่เรา เดินลอดใต้โบสถ์นะคะ มี ปิดทองด้วยนะคะ ก็ เดินลงมาด้านล่างนะคะ ลอดใต้โบสถ์นะคะ ขอให้สิ่งที่ไม่ดี หมดไปเนาะให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา แค่นี้ก็เป็นทางออก ฝนตกนะคะ น้ำด้านล่างจะเยอะมาก นี่ค่ะ ออกมาทางด้านนี้นะคะ ลอดใต้โบสถ์ อันนี้จะเป็นด้านข้างโบสถ์ที่เราลอดทะลุมานะคะ ด้านหน้าอยู่ทางนี้เธอ อ๋อ โอเค ไปด้านหลังค่ะ <laughs> อ่า วนซ้ายค่ะ วนซ้ายนะคะ วนซ้าย อ่า วนซ้ายนะคะ ก็จะมีรูป อ่า ท้าวเวสสุวรรณโนด้วยนะคะ ก็ ทุกวัดนะคะ ตอนนี้ต้องมีเนาะ วัด มี อ่า องค์ องค์ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ทุกวัดต้องมีนะคะ รอบๆวัดเขาสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณของ วัดลำภาชีนะคะ องค์ท่านสง่างามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ